ผมชื่อสมาน ใยพิมายครับทำงานสวนที่สถานทูตเยอรมัน ทำงาน เริ่มทำงานมาตอนนี้ก็ได้อายุงานประมาณสักยี่สิบสองปีแล้วครับเห็นคุณปู่ตั้งแต่เริ่มเข้าทำงานเลยครับก็ เขาเริ่มทำงานก็ปู่ก็ตัวขนาดนี้แหละครับตัวประมาณหนึ่งเมตรครับลักษณะเป็นแบบวงรีครับไม่ใช่กลมครับอายุปู่ก็คาดว่าไม่ต่ำกว่าร้อยปีขึ้นครับเพราะว่าคนที่เขาอยู่ก่อนผมก่อนผมจะเข้ามาก็รู้สึกว่า ไอ้ก็ตัวท่านก็ประมาณขนาดนี้แหละครับ ตอนก่อนเข้ามาใหม่ๆก็มีอยู่หกตัวครับแต่ตอนนี้เหลือปู่เห็นมากินข้าว ประจำนี้คือตัวเดียวครับอ๋อตัวที่ว่าเป็นปู่ก็คือดูลักษณะที่คอเขาจะมี เลขนะครับเป็นเลขสี่เลขหกนะครับ ปู่ก็จะมากินข้าวตรงนี้แหละครับ มาทุกวันประมาณสัก หนึ่งทุ่มมืดๆแกก็จะมาแล้วครับ